สถานการณ์ล่าสุดเป็นไงบ้างครับที่โรงพยาบาลสนามแม่คือครับ
ตอนนี้นะคะเรามีผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ ยี่สิบหก รายนะคะ รวมกับผู้ปกครองของเด็กพิเศษ หนึ่ง รายเป็น ยี่สิบเจ็ด รายค่ะ ที่อยู่ในโรงพยาบาล สถานการณ์โดยรวมสภาพเด็กและผู้ปกครองก็สุขภาพดีค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตดีค่ะ จากการประเมินของคุณหมอนะคะ เพราะว่าครบการกักตัวและดูอาการจะครบวันที่สามนะคะ ฉะนั้นในการออกของเด็กๆที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยได้กำหนดคร่าวๆคือเช้าวันที่สี่อะค่ะ รอบสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะออกคุณหมอจะประเมินร่างกายนะคะ จะตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจสภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะออกอะค่ะ แต่ว่าหลังแต่ในในก่อนที่เด็กจะออกเนี่ยเราจะเตรียมความพร้อมก็คือตรวจ ครอบครัวของเด็กทั้งหมดนะคะที่ที่เกี่ยวข้องในรอบแรกก็คือผลเป็นลบไปละ ตรวจเด็กที่เรียนร่วมกันกับเด็กน้องๆที่ติดเชื้ออีกก็ผลเป็นลบนะคะ ครั้งที่สองก็คิดว่าน่าจะเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กที่จะออกไปสู่ครอบครัวกับสังคมข้างนอกได้แล้วอะค่ะ
การในอ่าตำบลแม่คือแล้วครับมีผู้ป่วยเพิ่มหรือว่าลดลงยังไงบ้างครับ
ล่าสุดตอนนี้นะคะจำนวนผู้ป่วยในตำบลแม่คือสะสมทั้งหมดอยู่ สามสิบเก้า รายนะคะ คือผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ในตำบลแม่คือทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ป่วยที่เป็นภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านคือ สี่สิบเอ็ด นะคะ ล่าสุดที่เพิ่มก็จะเป็น ผู้ป่วยเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยรายที่สามนะคะ ก็คือผู้ป่วยที่เป็นสามีของคุณครูที่ติดท่านแรกนะที่เป็นคุณครูในศูนย์เด็กเนี่ยค่ะ ที่รายล่าสุดอะค่ะ ตรวจครั้งที่สามถึงพบอะค่ะ สำหรับรายใหม่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ จากสิ่งของที่เราได้มาค่อนข้างจำนวนมากนะคะ ก็แจกไปหลายรอบแล้ว ในรอบรอบแรกเนี่ยเราได้นำแจกของน้องครอบครัวของน้องๆทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็คือ ห้าสิบสี่ ครอบครัว แล้วก็ต่อเนื่องไปผู้ที่ติด เกี่ยวข้องนะคะที่โดนกักตัวทั้งหมดนะคะแล้วก็จากของที่เหลือทั้งหมดหลังจากปิดศูนย์น่ะท่านนายอำเภอได้ตั้งกรรมการแล้วก็ในดูแลในในนามของศูนย์ของอำเภอค่ะเดี๋ยวคาดว่าจะมีรายชื่อแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต่อไปค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย จะมีการเยี่ยมน้องๆนะคะคือ follow up ต่อน้องๆที่ ติดทั้งหมดนะคะแล้วก็อาจจะเป็นของที่เยี่ยมน้องๆในครอบครัวต่อไปและอาจจะขยายแก่ผู้ป่วยทั้งหมดแล้วก็ในตำบลอื่นๆนะคะที่มีการร้องขอออกมาค่ะนายอำเภอเขาจะจัดการในรูปของอำเภอต่อไปอะค่ะ
อยากฝากอะไรถึงประชาชนที่นำของมาบริจาคไหมครับตอนนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เอาของมาให้น้องๆซึ่งเราได้ปันสุขต่อให้กับพี่น้องน้องๆเด็กเล็กประชาชนพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะได้รับ ของที่นำไปช่วยในช่วงกักตัว สิบสี่ วันเพราะว่าตอนนี้ทุกคนที่ได้รับแล้วก็ซับซาบน้ำใจของทุกท่านมีความสุขทุกๆคนนะคะขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ